เกือบสองปีแล้วที่เจ้าคุณพระสินีนาฏไม่ปรากฏตัวในสื่ออีกต่อไป ภาพลักษณ์ของสินีนาฏก็ค่อยๆ หายไปจากความทรงจำของพวกเราทุกคน ไม่มีคำอธิบายหรือข้อมูลใดๆ จากสำนักพระราชวัง นั่นเป็นสิ่งที่เข้าใจยากมาก บางทีวันหนึ่งเราจะได้รับประกาศจากราชวงศ์ให้ปลดตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเจ้าคุณพระสินีนาฏทั้งหมด การที่เจ้าคุณพระสินีนาฏใช้อำนาจในทางที่ผิดแซงหน้าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา และท้าทายความรักของพระรามสิบที่มีต่อสินีนาฏอยู่หลายครั้ง เป็นสิ่งที่ใครๆก็รู้ แต่ไม่กล้าพูด บางทีครั้งนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏทำผิดร้ายแรงถึงขั้นให้อภัยไม่ได้ เรื่องราวดังกล่าวได้รับการยืนยันจากการหายตัวไปเกือบสองปี ยกเว้นการปรากฏตัวที่หายากในสื่อเพียงครั้งเดียว ปัจจุบันมีข่าวลือมากมาย แต่จากข้อมูลที่แม่นยำที่สุด เจ้าคุณพระสินีนาฏยังประทับอยู่ที่พระตำหนักในประเทศเยอรมนี เท่าที่เราทราบภายในต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นสองปีนับตั้งแต่เจ้าคุณพระสินีนาฏถูกลงโทษ และเป็นไปได้มากที่มาตรการคว่ำบาตรนี้จะสิ้นสุดลง และเจ้าคุณพระสินีนาฏจะกลับคืนสู่ราชวงศ์เพื่อร่วมกิจกรรมของราชวงศ์ไทยในไม่ช้า สองปีที่ผ่านมาก็น่าจะเพียงพอแล้วที่เจ้าคุณพระสินีนาฏจะเข้าใจว่าสินีนาฏอยู่ในราชวงศ์และจะไม่สร้างปัญหาอีกต่อไป มาต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราทุกคนจะได้เห็นเจ้าคุณพระสินีนาฏอีกครั้งเร็วๆนี้